สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ วันนี้จะสอนวิเคราะห์ ราคาตลาด Bitcoin นะครับผมว่าเราจะดูยังไง ว่าจะ buy sell ตอนไหน และราคาตอนไหนเราควรถึงจะเข้าออเดอร์นะครับ สำหรับกลุ่มเรานะครับ เรามีเส้นสีฟ้าสีส้มอยู่แล้วนะครับ EMA ตัวนี้นะครับ EMA ตัวนี้ก็คือ EMA 89 นะครับ ตัวนี้นะครับเซตตามนี้นะครับผม Exponential Moving Average 89-402 สีส้ม หรือว่าสีเหลืองนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ บอกอย่างนี้ก่อนว่าตลาด Bitcoin หรือว่าตลาดคริปโตเนี่ยยังไม่ได้แนะนำให้เข้าไปเทรดมากนักเท่าไหร่ เพราะว่า ตลาดมันยังไม่สามารถที่จะดักทำกำไรได้นะครับผม คือมันนานๆถึงจะเข้าไปทำทีเลยดูการวิ่งของตลาดนะ มันยังไม่นิ่งหรือว่ายังไม่ settle down นะครับ มันจะไม่เหมือนตลาด forex ที่พวกเราเทรดกันอยู่นะครับผม แล้วมันยังจะต้องอาศัยดวงมากกว่าใช้ฝีมือนะครับผม แต่จะอธิบายให้ฟังนะครับว่า เส้นสีส้มนะครับ ให้ดูกราฟนะ กราฟจะวิ่งขึ้นวิ่งลง วิ่งผ่านเส้นสีส้มเสมอ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นตลาด forex ที่เราเทรดกันอยู่ ที่เราทำกำไรกันอยู่กับตลาด Bitcoin เนี่ยใช้วิธีเดียวกันเลย ก็คือถ้าเส้นสีส้มอยู่ข้างใต้กราฟ ก็คือจังหวะที่เราควรจะรอ sell เมื่อกราฟไปถึงจุดกลับตัวหรือว่าทะลุ high เดิมเดี๋ยวจะสอนเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เราให้ดูเส้นสีส้มก่อนว่าเรามีไว้ทำไม เรามีไว้เพื่อที่จะ บอกเราว่า เราควรจะ sell หรือ buy นะครับ อย่างตอนนี้เส้นสีส้มอยู่ใต้กราฟ เราควรที่จะรอเทรด sell นะครับนี่สำหรับ Bitcoin เนาะ เราก็จะเทรด sell ต่อเมื่อ ราคานะครับ หาจุด high เดิมก่อน จุด high เดิมก็คือตรงนี้ นะครับ 36578.37 เนี่ย บวกขึ้นไป 0.45% หรือ 0.85% นะครับผม แล้วก็จะเป็นราคาที่บริเวณราคาที่เราควรจะ sell หรือเป็นบริเวณราคาที่กราฟน่าจะกลับตัวนะครับผม high เดิมตัวนี้หรือจะ high เดิมตัวนี้ก็ได้นะครับผม ยิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งสูงขึ้นไปเท่าไหร่ก็คือยิ่งมีโอกาสที่จะเข้า sell มากเท่านั้นนะครับ แต่จากที่ดูกราฟเนี่ย อย่างที่บอก ไอ้ตลาดคริปโตมันยังไม่ค่อยน่าเทรดเท่าไหร่นะครับผม มันจะนานๆเทรดได้ทีหรือเพราะว่ามันยังไม่ได้แบบว่า settle down เหมือนตลาด forex มันยังต้องอาศัยดวงมากกว่าใช้ฝีมือนะครับผมสำหรับตลาดตรงนี้เนาะ Bitcoin แล้วคริปโตนะครับผม แต่เราก็ดูได้ว่าเราจะ buy sell ตอนไหนอ่ะอย่างตอนเนี้ยเราเห็นชัดชัดขึ้นมาหน่อยก็คือจุด high เดิมอยู่ตรงนี้ รอให้กราฟ ทะลุขึ้นไปจาก high เดิมเนี่ย อย่างราคาอยู่ที่ 36650 นะครับ 36650เนาะเดี๋ยวจะคิดให้ดูราคาอยู่ที่ 36650 นะครับ เราจะบวกนะครับ 0.085%แล้วกัน โอเค นี่คือราคาที่เราควรจะเข้า sell นะครับผม 36681 นะครับ 36681 โอเค เรากลับไปดูที่กราฟเนาะ ก็คือราคาที่เราควรจะเข้า sell ก็จะเป็นบวกเข้าไปก็เป็น 36681 นะครับ ก็คือบริเวณราคาประมาณนี้นะครับ ที่เราสามารถที่จะเข้า sell Bitcoin ได้ ส่วนถ้าจะ buy ก็เหมือนกันนะ จากจุดต่ำสุด แล้วก็ต้องเส้นสีส้มหรือว่าเส้นสีเหลืองต้องอยู่บนกราฟด้วยนะครับ จากจุดต่ำสุดนะครับ ลบลงไป 0.045% หรือลบลงไป 0.085% นะครับผม แล้วเราก็ถึงจะที่ buy บริเวณราคานั้น หรือตรงราคานั้นเลยก็ได้นะครับผม นี่สำหรับ Bitcoin มันก็จะเหมือนกับ Forex เลยที่เราใช้กันอยู่ตลอดนะครับผม ส่วนเราจะเทรดถ้าจะ sell เนี่ย เราต้องดูให้รอให้ USD อ่อนสุดก่อนนะครับ USD เนี่ยค่าเงินจะต้องอ่อนนะ พอ Bitcoin มันขึ้นไปแต่ทะลุไอ้ราคาที่เราวางเอาไว้เนี่ย ก็คือไอ้0.681ตะกี้นี้เนี่ย เราถึงจะเข้า sell นะครับผม ตอนนี้มันยังไม่ถึง ถ้ายังไม่ถึงก็ไม่ต้องทำอะไร รอจนมันถึงราคาที่เราวางเอาไว้เนี่ย ตอนนี้ไปแล้ว ใกล้แล้วนะครับ 0.67 แล้ว ก็ประมาณนี้ ถ้าจะ sell ก็ต้องให้เส้นสีราคาสีส้มที่วิ่งอยู่บนกราฟแท่งสีเขียวแบบนี้นะครับผม ส่วนถ้าจะ buy ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่สอนใน Forex เลยก็คือเส้นสีเขียวราคาอยู่ใต้แท่งสีส้มแล้วถึงจะเข้า buy นะครับผม เราสามารถซูมเข้าไปดูแล้วก็รอได้นะครับผม แบบนี้ รอไว้เลย รอกด sell buy ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็ลองเอาไปฝึกดูแต่อย่าลืมว่าตลาดคริปโตยังไม่ค่อย เน้นสอนให้เทรดเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ามันยังไม่แบบไม่ settle down คือมันยังไม่นิ่งเหมือนที่จะดักทำกำไรได้เหมือนตลาด forex คือมันจะวิ่งแบบเนี้ยวิ่งไปเรื่อยวิ่ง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 อยู่ คือเราไม่สามารถดักที่จะทำกำไรในระยะสั้นๆได้นะครับผม ก็ลองเอาไปฝึกดูฝึกวิเคราะห์ดูเฉยๆนะครับ ไงเราก็ มันจะไม่ เหมือนตลาด forex ที่แบบเอ้ยเรา มี ทิศทางที่ดักทำกำไรได้นะ เรามี การดูกราฟโอเค จุดดักทำกำไรของเรา สามารถทำกำไรได้ทุกวันบนตลาด forex แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ลองเอาไปฝึกดูเนาะในการดูราคา Bitcoin ว่าเอ๊ะจะเข้า buy ตอนไหนเข้า sell ตอนไหนนะครับผมแต่สำหรับ Bitcoin เนี่ยต้องรอนานๆเลย ขึ้นไปสูงๆถึง sell ลงมาต่ำๆมากๆ ถึงจะ buy ประมาณแบบนี้นะครับผม เพราะมันตลาดมันยังจับจุดไม่ได้ มันยังไม่แบบ ไม่ settle down เหมือนตลาด forex ที่เฮ้ยมันยังมีจุดดักทำกำไรได้บ้างนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับ